แดดมันฮ้อน
แดดร้อนแห้งเนาะ อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ เอานกต่อดินมาฝึกซ้อมกับอาจารย์พลนะครับผมวันนี้ก็จะมาคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายคลิปยาวๆเยี่ยมชมบ้านอาจารย์พล วันนี้ก็เป็นนกต่อดินสายเลือดมาเลยนะครับผม พ่อแม่พันธุ์ถูกนำเข้านะครับ พัฒนามา อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนี่อาจารย์พลก็กำลัง จะมาปักที่บ้านนี่แหละครับ จะขันหรือเปล่าสวัสดีครับอาจารย์พลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ เลือดมาเลยเนาะ
อืม
มีนามชื่อว่าเจ้านิวเคลียร์นะครับผมเป็นคนตั้งชื่อให้เอง เอามาลุ้นกัน
อืม
ลองฟังเสียงดูครับทุกคน ระหว่าง นิวเคลียร์กับ อะตอม ขันหรือเปล่านก
อืม
โอ้ สายพ้นนี่
ฮ้อน
ปล่อยสายหนาเง่าพุ่นบ่
เรื่องนี้ ไก่
โอ้แดดไหม ไป
แค่นั้นแหละ
เอาเร็ว เร็ว เอา เร็ว เร็ว โอ้ของยายพลคู่ก่อนเว้ย มานั่งนี่ยายพล กล้องเห็นนี่ไหม ตีกันเนี่ยนี่ใกล้กันเนี่ย
บ่ตีนี่
คอยดึง <laughs> คอยดึง พยานมันตีของเจ้า
ตีเหรอเจ้าตีแหง อืม
ปักปัก มันปล่อยมาได้เลย หมุนไป
เจ้าสายตีมันค่อยบ่รู้เรื่องหรอก
ปล่อยตีเยอะกว่าเนาะ
บ่
อันสียานเนาะ
อืม
เอาไว้หมุนหมุนหมุนเขาไว้ฮะ นี่นะครับทุกคนตัวนี้เจ้านิวเคลียร์นะครับ ส่วนตัวนี้เจ้าอะตอม ก็เป็นพ่อแม่เดียวกันนะทุกคน เหมือนนิวเคลียร์จะเก่งกว่านะครับ
แต่ว่าไอ้นั่นสายตี